สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้งประเภททีมชายแล้วก็ประเภททีมหญิงย้ำว่าเป็นทีมชาติชุดใหญ่นะครับคุณผู้ชมซึ่งแอดมินนะครับได้รวม รายการแข่งขันที่มีอยู่ตอนนี้แล้วก็จะทำการแข่งขันในเร็วๆนี้มาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบจะได้รู้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีโปรแกรมการแข่งขันรายการไหนบ้างนะคุณผู้ชมซึ่งจะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ1ก็คือรายการที่กำลังจะเริ่มนะครับก็จะเป็น CV League นะครับปี 2023 ซึ่งเป็นการชิงแชมป์ระดับเอเชียนะคุณผู้ชมสำหรับ CV League เนี่ยจะมีทั้ง ประเภททีมชายแล้วก็ประเภททีมหญิงนะครับเป็นวอลเลย์บอลชายแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่นะครับซึ่งก็จะมีโปรแกรมตารางการแข่งขันให้กับคุณผู้ชมอัปเดตให้ดูรวมถึงแต่ละสนามของประเทศนะครับทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับโปรแกรมต่อมาก็จะเป็นโปรแกรมการแข่งขัน Challenge Cup 2023 ซึ่งวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับจะทำการแข่งขันเพื่อที่จะลุ้นไต่เต้าขึ้นถึง VNL 2024 ต่อไปซึ่งตอนนี้นะครับ VNL เนี่ยนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็สถิตอยู่แล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็อีกรายการใหญ่หนึ่งนะครับสำหรับทุกคนเนี่ยตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอคอยดูวิวัฒนาการของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยว่าจะขึ้นถึงหรือไม่ก็คือการคัดเลือกนะครับทีมวอลเลย์บอลหญิง ทั่วโลกเพื่อไปโอลิมปิก 2024 ซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันประมาณ 7 แมตช์นะคุณผู้ชมซึ่งแอดมินก็จะแจ้งรายละเอียดการแข่งขันวันเวลาตารางในการแข่งขันนั่นเองนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน วอลเลย์บอลชาย Challenger Cup 2023 ยืนยันกันออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับจาก volleyballworld.com นะคุณผู้ชมซึ่งเป็นการยืนยันโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอล Challenger Cup 2023 ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับซึ่งออกมาเป็นที่เรียบร้อย ให้ทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคม 2566 ซึ่ง แข่งแบบพบกันนะครับก็น็อกเอาท์ก็คือทีมไหนแพ้คัดออกนะคุณผู้ชมสำหรับ 8 ชาติที่จะทำการแข่งขันร่วมกันก็จะมี กาตาร์เจ้าภาพนะครับแล้วก็ตุรกี ยูเครน ตูนิเซีย ชิลี จีนเนี่ยตกจากชั้น VNL มานะคุณผู้ชมต้องมาแข่งใหม่นะครับแล้วก็จะมีโดมินิกัน แล้วก็จะมี ทีมชาติไทย อันนี้ก็จะเป็น แต่ละทีมชาตินะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันรวมแล้วก็จะเป็น8ทีมชาตินะครับคุณผู้ชมส่วนตารางการแข่งขันเป็นโปรแกรมการแข่งขันก็จะมีดังนี้ครับ วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 นะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเวลา 15 นาฬิกาเนี่ยตูนิเซียจะพบกับชิลี 18 นาฬิกายูเครนจะพบกับจีน 21 นาฬิกาตุรกีจะพบกับโดมินิกันส่วนวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ซึ่งจะเป็นคืนวันที่ 28 นะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นเวลาของวันที่ 29 กรกฎาคมก็คือเวลา 00.00 น.ก็คือเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ ทีมชาติกาตาร์จะพบกับทีมชาติไทย จำไว้นะคุณผู้ชมคืนวันที่ 28 เวลาของวันที่ 29 นะ กาตาร์จะพบกับไทยนะครับเพราะฉะนั้นวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยพบกับเจ้าภาพกาตาร์คืนของวันที่ 28 นะครับเป็นเวลาของวันที่ 29 นั่นเองก็มาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับนี่ก็เป็นตารางการแข่งขันทีนี้ถ้าเกิดว่า ในวันที่ 29 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ เป็นรอบรองชนะเลิศ ช่วงเวลา 20 นาฬิกาเนี่ย ถ้าเกิดว่าทีมชาติยูเครนจีนพบกับตุรกีหรือโดมินิกันนะ เรียกง่ายๆว่าคู่ไหนยูเครนกับจีนเนี่ยที่จะชนะจะพบกับคู่ไหนที่ตุรกีกับโดมินิกันจะชนะ สายนี้นะครับอีกสายหนึ่งก็จะเป็นตุนิเซียกับชิลีใครชนะก็จะพบกับกาตาร์หรือไทยนะที่จะชนะอันนี้จะเป็นรอบรองส่วนรอบชิงอันดับ3ก็จะเป็นผู้แพ้ ของรอบรองนะครับชิงกันส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับ เวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 30 กรกฎาคม ซึ่งผู้ชนะในรอบรองเนี่ยก็จะชิงกัน อันนี้ก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชาเลนเจอร์คัพ 2023 นั่นเองเพื่อหาแชมป์รายการนี้ไต่ไปสู่ เนชั่นลีก 2024 นะครับหรือว่า VNL 2024 นั่นเองคุณผู้ชมสำหรับโปรแกรมแข่งขัน Challenger Cup 2023 เนี่ยนะครับยังไม่มั่นใจว่าช่องไหนจะสามารถถ่ายทอดสดได้นะคุณผู้ชมซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยเราสามารถหารับชมได้ถ้าเกิดว่าแอดมินนะครับเจอเว็บไซต์หรือว่ามีในส่วนของลิงก์สามารถ ชมการถ่ายทอดสดได้เดี๋ยวก็จะปักหมุดเอาไว้ให้นะคุณผู้ชมทั้งนี้นะครับก็จะมีช่องหลักนะครับอย่างเช่นของเว็บไซต์ volleyball world เนี่ยนะครับ VVTV เนี่ยก็ถ่ายทอดสดแน่นอนนะคุณผู้ชมก็สามารถชมได้ผ่านสื่อหลักของเขานะครับ ทีนี้สำหรับการแข่งขัน CV League นะคุณผู้ชม การแข่งขัน CV League ก็คือชิงแชมป์ระดับเอเชียนะครับปี 2023 มีทั้งประเภททีมชายประเภททีมหญิงซึ่งเป็นวอลเลย์บอลชุดใหญ่นะคุณผู้ชมทั้งทีมชายและทีมหญิงสำหรับทีมชายเนี่ยจะแข่งก่อนนะครับตารางการแข่งขันทีมชายเนี่ยจะเป็นการแข่งขัน2สนามจะเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็ เป็นอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งในวันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยนะครับเริ่มการแข่งขันนะคุณผู้ชมเวลา 14:45 น.ทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนามนะครับแล้วก็วันที่ 22 กรกฎาคมเวลา 14:45 น.ฟิลิปปินส์จะพบกับทีมชาติไทย วันที่ 23 กรกฎาคมเวลา 18:15 น.อินโดนีเซียจะพบกับไทย วันที่ 28 กรกฎาคมเวลา 17:45 น.ฟิลิปปินส์จะพบกับไทย แล้วก็วันที่ 29 กรกฎาคม เวลา 13:45 น.ไทยจะพบกับเวียดนาม แล้วก็โปรแกรมวันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่ 30 กรกฎาคม เวลา 13:45 น.ไทยจะพบกับอินโดนีเซียนะครับอันนี้เป็นรอบแรกนะคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันซีวีลีก 2023 นะครับส่วนประเภททีมหญิงนะคุณผู้ชมประเภททีมหญิงเนี่ยจะเริ่มวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นะ ประเภททีมหญิงเนี่ยน่าจะมีแข่งขันที่สนามประเทศไทยด้วยนะครับคุณผู้ชมรายละเอียด ลึกๆเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะทำอีกคลิปหนึ่งอธิบายให้ฟังนะ สำหรับวันที่ 4 สิงหาคม เวลา 15:45 น.อินโดนีเซียจะพบกับไทย วัน ที่ 5 สิงหาคม เวลา 15:45 น.ไทยจะพบกับฟิลิปปินส์วันที่ 6 สิงหาคม เวลา 18:45 น.ไทยจะพบกับเวียดนาม วันที่ 11 สิงหาคมเวลา 17:45 น.ฟิลิปปินส์พบกับไทย วันที่ 12 สิงหาคมเวลา 17:45 น.อินโดนีเซียพบกับไทยแล้วก็วันที่ 13 สิงหาคมเวลา 17:45 น.ไทยพบกับเวียดนามอันนี้เป็นโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกนะครับนี่ก็เป็นทั้ง2รายการนะคุณผู้ชมนะครับที่จะต้องทำการแข่งขันซึ่งเป็นนัดการแข่งขันนัดแรกนะครับสำหรับซีวีลีก 2023 สำหรับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยและก็วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสำหรับช่องที่ทำการถ่ายทอดสดทุกแมตช์นะครับที่เดียวทางช่องวัน 31 คุณผู้ชมซึ่งสามารถชมได้นะครับทางช่องวัน 31 แล้วก็แอปพลิเคชันของวันดีด้วยนะครับอันนี้เขาจะถ่ายทอดสดให้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นสื่อของประเทศไทยนะที่ทำการถ่ายทอดสดรวมถึงถ้าเกิดว่ามีช่องทางออนไลน์ช่องใดที่สามารถรับชมได้เดี๋ยวแอดมินก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับเป็นโปรแกรมการแข่งขันที่เรียกได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นรายการอันทรงเกียรติก็คือวอลเลย์บอลหญิงรอบคัดเลือกไปโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสนั่นเองนะคุณผู้ชม สำหรับรายการนี้มีความหมายกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่ารอบคัดเลือกสามารถไปโอลิมปิก 2024 ได้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเกียรติยศความเชื่อมั่นความศรัทธานะครับมันจะเต็มเปี่ยมมากๆสำหรับ แฟนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยแล้วก็นักกีฬาของทีมชาติไทยเองนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะคุณผู้ชมคัดเลือกไปโอลิมปิก 2024 วอลเลย์บอลหญิงเนี่ยนะครับของทีมชาติไทยซึ่งมีโปรแกรมการแข่งขันระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับจะแข่งระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 นี้โดยที่ทีมชาติไทยจะเจอกันอีก กับ 7 ทีมชาตินะครับรวมทีมชาติไทยด้วยเป็น 8 ทีมชาติในกลุ่มนี้แข่งกันที่ประเทศโปแลนด์นะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทีมชาติไทยเยอรมนีสหรัฐอเมริกาอิตาลีโปแลนด์ สโลวีเนียเกาหลีใต้แล้วก็โคลอมเบียนะครับ ซึ่งโปรแกรมในวันแรกเนี่ย 16 กันยายน 66 ไทยจะพบกับเยอรมนีเวลา 19:15 น.แมตช์ต่อมา 17 กันยายนนะครับสหรัฐอเมริกาจะพบกับไทยเวลา 19:15 น.แมตช์ต่อมา วันที่ 19 กันยายนคืออิตาลีพบกับไทยเวลา 19:15 น.แมตช์ต่อมาวันที่ 20 กันยายนโปแลนด์จะพบกับไทยเวลา 22:15 น.แมตช์ต่อมาคือวันที่ 22 กันยายน สโลวีเนียจะพบกับไทยเวลา 19:15 น.แมตช์ต่อมาวันที่ 23 กันยายน 2566 นะครับเกาหลีใต้จะพบกับไทยเวลา 19:15 น.แล้วก็แมตช์รอบคัดเลือกนะครับวันสุดท้ายจะเป็นวันที่ 24 กันยายน 66 โคลอมเบียจะพบกับไทยเวลา 19:15 น.นี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันการคัดเลือก โอลิมปิก 2024 นะครับสำหรับโปรแกรม ของทีมชาติไทยที่จะมีการแข่งขันทั้งหมดนั่นเองนะคุณผู้ชม ส่วนเรื่องเวลาที่แจ้งไปนะครับก็เป็นเวลาตามประเทศไทยคุณผู้ชมสามารถรอติดตามชมได้เลยการถ่ายทอดสดนะครับสิ่งนี้สำคัญหลายท่านอยากจะชมนะการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเป็นช่อง Workpoint ช่อง 23 นะครับซึ่งเขาจะเป็นเจ้าเดียวนะที่รับทำการถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องคนไทยได้ดูแมตช์การคัดเลือกโอลิมปิก 2024 สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับส่วนสื่อออนไลน์อื่นๆนะครับถ้าเกิดว่ามันชมการถ่ายทอดสดได้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินก็จะแปะลิงก์เอาไว้เช่นเดิมนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดของทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงชุดใหญ่นะคุณผู้ชมก็ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยคว้าชัยในทุกแมตช์ทุกรายการให้ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลกีฬาสวัสดีครับ